คือใกล้จะได้หยุดยาวๆกันแล้ว แต่ว่าการเมืองก็ยังเครียดๆนะคะแล้วก็จริงๆวันนี้เห็นบอกว่าเขามีการจับตาเรื่องของการประชุม
ใช่ ครับ อืม ครับ
แปดพรรคร่วมใช่ไหมคะนักข่าวผู้สื่อข่าวก็รอติดตาม
อ่าถูกต้องใช่ ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าประมาณสักก่อนเที่ยง
อะฮะ ครับ
พรรคเพื่อไทยแจ้งสื่อมวลชนบอกวันนี้ขอยกเลิกการประชุมแปดพรรคร่วมออกไปก่อน
อืม
ตอนนั้นก็ไม่ได้แจ้งเหตุผลอะไร
ครับ
นะคะ ตอนนั้นก็ไม่ได้แจ้งเหตุผลอะไรแต่ก็เลยพอมาช่วงบ่ายๆ
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่า อ๋อ หรือนี่จะเป็นเหตุผล
อืม
นะคะ ก็คือท่านประธานสภาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะ ท่านวันนอร์ก็ออกมาแจ้ง
ว่าขอ
ว่า
งด
สั่ง เออ
งดประชุมรัฐสภาโหวตนายกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
คือเราทราบอยู่แล้วแหละว่า ยี่สิบเจ็ด เนี้ย ก่อนจะหยุดยาวอ่ะ
ครับ
ก็คือจะมีการเปิดประชุมรัฐสภาอีกครั้งหนึ่ง เปิดสภาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วจะโหวตนายกรอบสาม
อ่าใช่ใช่ นะฮะ
แต่ปรากฏว่ายังไงคะ
คือทาง เอ่อ คุณวันมูหะมัดนอร์มะทาเนี่ยประธานรัฐสภาเขาก็บอกว่า
อืม
คือเกรงว่ามันจะไปขัดแย้งระหว่างรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องข้อบังคับการประชุมรัฐสภาที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ป้องกันปัญหาองค์ประชุมล่มนะฮะ เรื่องนี้เองเนี่ยในช่วงบ่ายอย่างที่คุณวนาบอกไปนะครับ ฐานะของประธานรัฐสภาเนี่ยเขาก็มีการประชุมฝ่ายกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรที่ปรึกษาประธานสภาเพื่อประกอบการวินิจฉัยของประธานสภาที่ประชุมเห็นว่าถ้าประธานรัฐสภาเนี่ยจะสั่งงดการประชุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ยจะทำให้เหตุการณ์ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยจะได้ไม่มีความขัดแย้งกับที่รัฐสภาจะประชุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะหากมีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญออกมาในภายหลังนะแล้วก็เมื่อการงดการประชุมในวันดังกล่าวแล้วดังนั้นเนี่ยการประชุมวิปสามฝ่ายนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมจึงต้องงดไปด้วยนะเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาประชุมกันเพราะเป็นการเตรียมการประชุมในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ประกอบกับขณะนี้มีสสและสวจำนวนมากประสานกับทางสำนักประธานและกองการประชุมว่าในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมในช่วงเช้าเนี่ยจะมี
ค่ะ
พิธีมีพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาที่ศาลาว่าการจังหวัดทุกจังหวัดนะรวมถึงกทมด้วยนะครับสสและสวเกรงว่าหากมาประชุมวันที่
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมและการประชุมยืดเยื้อจะไปร่วมพระราชพิธีไม่ทัน
อืม
นะทำให้สสและสวอาจไม่มาร่วมประชุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะองค์ประชุมอาจจะมีปัญหาได้อันนี้ที่ที่ทาง
อืม อืม
ประธานรัฐสภาให้เหตุผลไว้นะฮะก็ได้บอกข้อมูลในเรื่องนี้ไว้ด้วย
ค่ะ
นะครับผมใช่
ค่ะ ก็เหตุผลแบบนั้นนะคะ แต่ก็ อะเพราะฉะนั้นก็ใครที่รอติดตามข่าวการเมืองก็อาจจะได้พักหายใจหายคอกันหน่อย
อืม ครับ ครับ ถูกครับผม
แล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ ก็คือสัปดาห์หน้าเลยหลังจากเข้าพรรษา
ใช่ใช่คุณมนา ใช่ครับแล้วก็ทีนี้พอดีติดตามในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญด้วยอันนี้เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับโดยทาง
ค่ะ
ประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารับหนังสือมติของผู้ตรวจการแล้วนะฮะแล้วก็เตรียมเสนอตุลาการคณะเล็กพิจารณาภายในสองวันนี้จะวินิจวินิจฉัยเลยก็ได้หรือส่งชุดใหญ่วินิจฉัยในเจ็ดวัน
อืม
ก็คือตรงนี้เนี่ยทางด้านของนายวรวิทย์กังสสิเทียมนะประธานศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อกรณีการดำเนินคดีกับพรรคก้าวไกล เรื่องของการล้มล้างการปกครองนะคดีการครอบครองหุ้นสื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงคดีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตีความมติ ความว่ามติที่ประชุมรัฐสภาในการเสนอชื่อบทนายกรัฐมนตรีเป็นญัตติขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้น
อืม
คดีไหนจะนำมาพิจารณาก่อนว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเพิ่งส่งเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาและเจ้าหน้าที่รับแล้วอยู่ในกระบวนการต้องพิจารณาภายในสองวันแล้วก็เสนอตุลาการคณะเล็กพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ
อืม
ซึ่งคณะตุลาการคณะเล็กพิจารณาเลยก็ได้หรือจะเสนอเข้าสู่คณะใหญ่ก็ได้ภายในเจ็ดวันต้องทำตามขั้นตอน
อืม
ก็ตรงนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีความคืบหน้าคงจะได้เพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในส่วนของทางด้านนายอุดมสิทธิวิรัชธรรมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านก็ได้กล่าวนะครับว่าก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของแต่ละคดีนะครับซึ่งไม่สามารถกำหนดได้ขึ้นอยู่กับประเด็นแล้วก็
อืม
ขอเอกสารต่างๆที่เอ่อเกี่ยวข้องแต่ละประเด็นไม่เหมือนกันถ้าคดีที่ตกจะจบเร็วแต่ถ้าเป็นเรื่องข้อเท็จจริงจะต้องนำไปไต่สวนแล้วก็มีแล้วก็มีรายละเอียดมากนะฮะเลยไม่สามารถรับรู้ได้ว่าจะหยิบเรื่องไหนขึ้นมาทำก่อนต้องขึ้นอยู่กับ สำนักงานว่าเรื่องไหนเนี่ยพร้อมก่อนก็นำหยิบขึ้นมาพิจารณาไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้แต่กระบวนการตรวจสอบดำเนินการต่อเนื่องทุกกรณี
ค่ะ ค่ะ